เราอย่าเอาความเป็นนักศิลปะที่แบบใช้ศัพท์แสงมาลังมาเลืองเหี้ยหาอะไรไม่เอา ให้เขียนให้คนป สี่ อ่านที่เราเขียนให้เข้าใจ ทฤษฎีศิลป์นี่อีกหน่อยก็คือจะเป็นตัวที่อธิบายว่าความสำคัญศิลปะมันคืออะไร ทำไมถึงต้องมีเพื่อที่จะพัฒนาประเทศของเราในด้านการศึกษาศิลปะนะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเธอก็ยังมีหน้าที่ที่จะต้องแบบถ่ายทอดความรู้องค์ความรู้ต่างๆเกี่ยวกับศิลปะเนี่ย ให้ให้พวกเด็กเด็กรุ่นหลังได้เห็นว่าในตัวศิลปะเองมันไม่ใช่แค่การวาดรูป ทั้งดนตรีทั้งวรรณกรรมทั้งการใช้ชีวิต คนที่เป็นแม่ครัวผัดกับข้าวให้เรากินก็เป็น คือทุกอย่างเนี่ยมันไม่ใช่ว่าแค่ระบายสีแล้วบอกเป็นตีดเป็นไม่ใช่ เรามองโลกเนี่ย มองด้วยความละเอียด มองนอกมองในมองเข้ามองออกนี่รู้หมด จงเอาไอ้สิ่งเหล่านี้ไปเขียน เพราะว่าเราเรียนทางด้านทฤษฎีศิลป์เนี่ย เราจะต้องปอกเปลือกศิลปะ แล้วก็ปอกเปลือกวิธีคิดของศิลปินแต่ละคน ถ้าเราเข้าใจ concept เข้าใจเนื้อหา เข้าใจการแสดงออกเขาปั๊บเนี่ย เธอสามารถที่จะเขียนหนังสือให้คนอื่นเข้าใจได้ เราอย่าเอาความเป็นนักศิลปะที่แบบใช้ศัพท์แสงมาลังมาเลืองเหี้ยหาอะไรไม่เอา ให้เขียนให้คนป สี่ อ่านที่เราเขียนให้เข้าใจ การเขียนหรือการสื่อสารอะไรก็ดีเนี่ยทำให้มันเรียบง่ายที่สุด อ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็อ่อนโยนต่อต่อผู้อ่าน ที่จะอธิบายให้เข้าใจว่าเรากำลังสื่อสารหรือพูดถึงเรื่องอะไรอยู่ ปัญหาบ้านเมืองเราก็คือมันถ่างกันเรื่องของ education เนี่ยแหละ แต่ศิลปะเนี่ยมันเป็นตัวกลางที่มันจะเชื่อมอะไรบางอย่าง ให้ผ่อนปลนลง เราอยู่กับปัจจุบัน ปัจจุบันเราทำอะไรได้ดีที่สุดแล้วก็ทำมันนั้น วันนึงก็ผ่านไปเดือนนึงก็ผ่านไปปีนึงก็ผ่านไปปั๊บ มวลของงานที่เราเก็บค้นคว้าเนี่ยมันมีประโยชน์ต่อคนอื่น ทำทุกอย่างเนี่ยให้รู้สึกว่าเหมือนกับเราทำให้กับญาติของเรากับครอบครัวของเรา มาอยู่ที่นี่อาจารย์ยิ่งมีความสุขเลยไม่ไม่เคยนึกถ้าเกิดอยู่กรุงเทพอาจจะเดทไปแล้วก็ได้ อากาศก็ไม่ดีอะไรก็ไม่ดี พาราแม้แต่เม็ดนึงไม่เคยโดนฉันเลย อย่างเก่งฉันก็ยาเขียว ชื่นใจทำงานต่อ อยู่ที่นี่แล้วก็นั่งนั่งเขียนอยู่เนี่ยนั่งเขียนต้นต้นเนี่ยต้นไผ่ต้นอะไรเนี่ย เฮ้ยทำไมข้อไผ่มันเหมือนกระดูกวะ มันก็มาเองอ่ะ
อืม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 
เออมันเอ๊ะมันเหมือนข้อคนนะอะไรเงี้ย เออ ก็เลยแบบปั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 บอันนี้ก็คือมันสอนเราเสร็จหมดอะอะไรก็ไม่มีที่มึงอยากได้นักอะมันก็ไม่ได้ ไอ้ที่มึงอยากได้คือมึงอย่าขึ้นนะลากูเขียนหกเดือนนะเนี่ย กูเขียนสามเดือนนะเนี่ย แม่งก็ขึ้นซะ <laughs> คืออันไหนที่เราชอบชอบแม่งลาขึ้นเอาเรื่องกัน <laughs> แบบเอาซะหน่อยมึงอย่าคาดหวังอะไรอย่างเงี้ย ทุกตอนดีมีลวดลายประดับไว้ในโบสถ์วัดป่ายาง โม้ชิบหายอ่ะ